มีปัญหาร่องแก้มแล้วฉีดแต่ฟิลเลอร์อย่างเดียวได้ไหม เราต้องรู้ไปถึงสาเหตุก่อน เริ่มมีอายุจะมีปัญหา volume ที่หายไป แล้วอันที่สองคือผิวหย่อนคล้อย ผิวมันตกจากข้างนอก มาข้างในแล้วข้างบนลงล่าง มันเลยทำให้ผิวมันมากองกันอยู่ตรงนี้ แล้วเกิดเป็นร่องขึ้นมา ถ้าเกิดเราเติมให้ตรงนี้เต็มอย่างเดียว แต่ใบหน้าโดยรวมอารมณ์โดยรวมเราจะเหมือนเดิม เราจะเป็นคนที่หน้าหย่อนคล้อย หรือว่าหน้าดูเหนื่อยที่แก้มเต็ม ไม่มีร่องแก้ม หรือว่าร่องแก้มเต็ม บางคนถ้าเกิดถมเยอะมากกลายเป็นตรงกลางมันอูมกระจุกกันอยู่ ซึ่งก็ทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องมาประเมินก่อนว่าปัญหาที่คนไข้กังวลมันเกิดจากอะไร ถ้ามันเกิดจากการที่กระดูกตรงนี้ทรุด เราก็ต้องเติมสารเติมเต็มเข้าไปตรงนี้ เพื่อให้พยุงโครงสร้างตรงนี้ หรือเกิดจากปัญหาเรื่องผิวตก ผิวหย่อนคล้อยจากข้างบนลงมา แล้วทำให้มันหย่อนขึ้นมา หรือมีปัญหาแก้มตอบ มันก็เลยตกลงมา อันนี้ต้องไปแก้ตรงนี้ก่อน อาจจะเป็นเครื่องยกกระชับก่อนเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน หรืออันที่สองคือเติมสารเติมเต็ม เพื่อย้อนโครงสร้างผิว เพื่อให้ได้ lifting effect นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาร่องแก้มไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเติมสารเติมเต็มแล้วตอบโจทย์ ควรปรึกษาหมอก่อนทุกเคสให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการแล้วก็รักษาที่ตรงจุดที่สุดค่ะ